สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยๆนะคะ จะพาทุกๆคนค่ะ มารู้จักกับความหมายแล้วก็การใช้คำว่า พระบรมศพ พระศพ และศพค่ะ เนื่องจากนะคะ จากแถลงการสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต ก็ได้มีการประกาศของสำนักพระราชวังค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ใช้คำว่าพระศพค่ะ แต่ว่าต่อมานะคะ แถลงการในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำนักพระราชวังค่ะ ได้เปลี่ยนมาใช้คำว่าพระบรมศพแทน โดยการใช้คำว่าพระบรมศพ พระศพ และคำว่าศพนะคะ ตามหนังสือราชาศัพท์ของราชบัณฑิตยสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ได้มีการกำหนดใช้ดังต่อไปนี้นะคะ คำว่าพระบรมศพค่ะ เราจะใช้กับพระมหากษัตริย์ คำว่าพระศพค่ะ ใช้กับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมราชินี สมเด็จพระบรมราชชนก สมเด็จพระบรมราชชนนี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร พระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้รับพระราชทาน สัปตปฎลเศวตฉัตร ประกอบพระราชอิสริยยศ พระบรมวงศ์ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้า พระบรมวงศ์ชั้นพระองค์เจ้า พระอนุวงศ์ชั้นพระองค์เจ้า คำว่าศพค่ะจะใช้กับพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าค่ะ โดยทั้งนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามพระบรมราชวินิจฉัยของพระมหากษัตริย์ค่ะ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะ ให้สำนักพระราชวังค่ะ เชิญพระบรมศพลงพระหีบ และประดิษฐาน พระแท่นสุวรรณเบญจดล ประกอบพระโกศทองใหญ่ ภายใต้พระเศวตฉัตรเก้าชั้นค่ะ จึงนับนะคะเป็นการถวายพระเกียรติสูงสุด เทียบเท่ากับพระมหากษัตริย์ค่ะ แก่พระบรมราชบุพการี จึงค่ะใช้คำว่าพระบรมศพได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาจากหนังสือราชาศัพท์ ราชบัณฑิตยสภา พิมพ์ครั้งที่สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้ค่ะดีๆแบบนี้นะคะ ในช่องคำไทยๆค่ะ อย่าลืมนะคะทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ